สวัสดีค่ะ ดาราก๊อสซิปมาแล้วค่ะ ชาวเน็ตบังเอิญเจอพระเอกซุปตาร์ ถ่ายคลิปไว้ได้ ตัวจริงไม่เหมือนในทีวี เรียกได้ว่าเป็นพระเอกเบอร์หนึ่งของช่อง 7เลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศที่ตอนนี้ผันตัวเป็นหนุ่มโสดเรียบร้อยแล้ว แต่ถึงแม้จะโสดหรือมีแฟน ความฮอตก็ไม่ลดลงเลย พุ่งทะลุปรอทตลอด อย่างล่าสุดมีผู้ใช้งานแอปพลิเคชัน TikTok รายหนึ่ง ได้โพสต์คลิปขณะที่เจอหนุ่มเวียร์เดินอยู่อีกฝั่งของถนน หนุ่มเวียร์ก็โบกทักทาย อย่างเป็นกันเองสุดๆ แถมยังแต่งตัวชิลมาก ผิดกับภาพลักษณ์ในทีวี ก็จะเป็นหนุ่มสุขุมสุดๆค่ะ แต่ต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปเจ้าของบัญชี TikTok โพสต์เพราะอยากให้เห็นความน่ารักของหนุ่มคนนี้ค่ะสำหรับเวียร์เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการที่เอ ศุภชัย ศรีวิจิตรผู้จัดการส่วนตัวนักแสดง บังเอิญเห็นรูปถ่ายในโทรศัพท์มือถือของคนรู้จัก จึงนั่งเครื่องบินมาถึงมหาวิทยาลัย เพื่อมาชักชวน ตอนนั้นเวียร์อยู่ปี 2 และได้รับการอนุญาตจากพ่อแม่แล้ว จึงตัดสินใจเข้าสู่วงการ กลายเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียง ผลงานละครเรื่องแรกคือ เรื่องพลิกดินสู่ดาว ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดข่าวสารการรับชมช่องดาราก๊อสซิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ